Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.
เอาละก็กราบสวัสดีกันท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheArmyMan เช่นเคยนะ วันนี้ <laughs> อยู่ในช่วงเอ่อช่วงอะไรไม่รู้นะครับ เป็นการรีวิวของเล่นนะที่ ซื้อไว้เก็บในบ้านนะแล้วก็เอ่อแบบไม่คิดจะรีวิวนะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบสะสมปืนของเล่นนะ ยิ่งเป็นปืน Nerf ปืนกระสุนโฟมกระสุนยางกระสุนเจลอะไรทั้งสิ้นนะก็ชอบสะสมเป็นพิเศษ ยิ่งเป็นปืนที่มีความสวยงามเตะตาผมแล้วนะ ผมยิ่งชอบนะ ตัวนี้เลยนะเอ่อตามจริงตัวเนี้ยผมได้เอ่อทำการแกะกล่องแล้วก็รีวิวไปใน TikTok แล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ซึ่งกล่องมันผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ แต่กล่องมันสวยมากกล่องมันสวยแบบสวยเลยนะครับ คือรูปร่างหน้าตาเนี่ย มันจะมีสองแบบนะ คือแบบนี้แล้วก็เป็นอ่าแบบที่เป็น Desert Eagle นะ แล้วก็เป็นอ่าปืนลูกโม่นะครับ อันนั้นก็จะเหมือนเหมือนกันทั้งคู่นะ ก็คือสามารถยิงทั้งน้ำแล้วก็ยิงทั้งปืนลูกกระสุน Nerf ได้นะหรือลูกกระสุนโฟมนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ผมซื้อมาเป็น Desert Eagle สีฟ้านะครับ สีฟ้าฟ้าเหลืองนะครับ ผมชอบนะ มันมันสวยดีแล้วก็แบบว่าเนี่ย ผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ สามารถจับได้อย่าง เต็มที่นะครับ จับได้เต็มที่นะ เนี่ย สีสันก็ประมาณนี้นะ วัสดุไม่ได้กองแกงเลยนะ วัสดุดีมากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะ อยู่ที่ประมาณร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะร้อยแปดสิบกว่าบาทนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะในแอปส้มนะครับ ก็ มีรูอยู่สองรูตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นรูของการยิงลูกกระสุนโฟม หรือว่าลูกกระสุน Nerf นั่นเอง ส่วนด้านล่างด้านด้านล่างว่าสั้นด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นอ่า ปืนฉีดน้ำนะ เป็นรูของปืนฉีดน้ำนะ แล้วก็มีการสกรีน Police Portector นะครับ Protect Protect Protector Protect ตึงไอ้ <laughs> Protector เออ Police Portector นะครับ ก็การชักยิงกระสุน Nerf ชักอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงเลย แล้วก็ใส่กระสุนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราผมลองใส่กระสุนดูนะ อันนี้เป็นกระสุนจากอีกปืนหนึ่งที่จะรีวิวเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูลูกหนึ่งแล้วกัน โอเค ลูกหนึ่งนะ ใส่ลงไปเลยครับ ตรงนี้จุกแน่นปุ๊บก็ ชักแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ ยิงเดี๋ยวผมยิงยิงใส่อะไรดี มันจะได้ไม่ปลิวหายออกหน้าบ้านผมนะ ยิงใส่มือมือแล้วกัน ก็ค่อนข้างแรงนะ ค่อนข้างแรง เดี๋ยวเราจะยิงระยะไกลให้ดูอีกทีนึงอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้บอกวิธีการเล่นซะก่อนนะ วิธีการเล่นของปืน Nerf ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ จุกใส่ตรงนี้นะครับ กระสุนโฟมแล้วก็ชัก แล้วก็ยิงนะครับ ชักมือเดียวก็ได้ เออถ้าใครชำนาญการพอนะครับ <laughs> ชักมือเดียวก็ได้นะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊ดอ่าอันนี้ไม่ได้ใส่กระสุนปืน Nerf หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่น้ำนะครับ เนี่ยน้ำเห็นไหม ก็กรอกน้ำใส่ตรงนี้เลยนะครับกรอกน้ำแล้วก็เนี่ยจะเป็นลูกยางตรงนี้นะ วิธีการยิงไม่ต้องไปชักนะครับ เวลาใส่น้ำไม่ต้องชักปืนยิงนะครับ ก็ใส่น้ำปุ๊บแล้วก็ปิ้ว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 อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมไปใส่น้ำให้ดูนะครับ โอเค ผมใส่น้ำมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ออกจากเต็มที่นะปิ่มๆนิดนึงนะ ก็เอาจุกยางนะครับ จุกยางใส่เข้าไปก่อนปุ๊บเออมันจะล้นออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ช่วงแรกก็ปั๊มๆหน่อย จะออกไหม ผมก็ไม่ได้ยิงปืนน้ำอันนี้นานมากนะครับ ก็จะปั๊มน้ำหน่อยนะ อืมอ่าออกแล้วนะครับ ก็ไกลอยู่พอสมควรนะ อืมนู่นเนี่ย ไกลมากนะครับ อ้าวอย่าบอกนะว่าน้ำหมด อ๋อต้องปั๊ม <laughs> คือถ้ายิงก็ต้องยิงเรื่อยๆเหรอเอ้ยแต่ไกลนะหนูอยู่ประมาณ สองสาม เมตรได้นะครับ ถือว่าโอเคนะ อันนี้ก็เป็นปืนสำหรับแบบว่าคนหาเล่นสงกรานต์แต่ว่า แต่ว่ากลัวแบบว่าปืนน้ำไฟฟ้ากลัวมันช็อตหรือว่าอะไรนะ แล้วอันนี้จัดส่งจากไทยด้วยนะ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็แบบว่า อยากซื้อปืนที่แบบ ไม่ได้เล่นแค่สงกรานต์อ่ะเออ ก็คือสามารถเล่นเป็นปืน Nerf ก็ได้นะ หรือว่าจะไปเล่นเป็นปืนสงกรานต์ก็ได้นะ อันนี้ผมเคลียร์น้ำมาก่อน ก็ถือว่าเท่เท่แล้วก็ถนัดมือมากนะครับ Desert Eagle ตามจริงลูกโม่ผมก็ชอบนะ แต่ผมชอบ Desert Eagle มากกว่านะ เพราะลูกโม่ลูกโม่อ่ะมันจะไม่ได้ชักงี้นะ มันจะเป็นรูปลูกโม่นี่แหละ แล้วก็มีอะไรนี่แหละ ชักอยู่ด้านหลังลูกโม่อ่ะปึ๊กแล้วก็ยิงนะครับ แต่นี้เป็น Desert Eagle ก็ อย่างนี้นะ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะเอาไปยิงน้ำเท่าไหร่กลัวไกมันพังนะ เพราะว่าเราต้องปั๊ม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 ตลอดนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปมุมกล้องที่จะดูระยะการยิงของเจ้าตัวนี้ว่าจะไกลขนาดไหนนะครับสำหรับลูกปืน Nerf นะ โอเคเรามาดูวิธีการยิงกันเลยว่าจะไกลสักขนาดไหนนะ ก็จุกให้มันแน่น ชักแล้วก็ ยิง ถึงนู่นเลยนะครับ ถึงนู่นเลย ก็ไกลประมาณสัก สี่ห้าเมตรได้นะครับ สี่ห้าเมตรก็ถือว่าไกลแล้วก็ความแรงก็ถือว่าใช้ได้นะ ไกลอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองหาเป้าให้น้องดีกว่าว่า ว่าว่ากูเนี่ยจะยิงโดนหรือเปล่านะครับ โอเคเห็นเห็นขวดน้ำตรงนู้นไหมครับ อันนั้นคือเป้าของเรานะ เราจะยิงให้มันโดนนะ ไอ้เหี้ยไม่มีความแม่นเลยกูเนี่ย <laughs> เออ <laughs> โอเคก็ถือว่าไกลแต่ไม่ค่อยแม่นนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีกระบอกลำกล้องที่มันยาวนะ มันจุกอยู่แค่นี้นะ ก็ยิงได้ระดับหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืนฉีดน้ำด้วย แล้วก็ปืน Nerf ด้วย แล้วก็มีความเท่แบบนี้นะ งานประกอบก็โอเค ราคาไม่ได้แพง ซื้อให้ลูกหลานเล่นได้นะครับ ผมก็เป็นคนที่แบบว่าโตแล้วแต่ก็ยังบ้าปืนของเล่นอยู่นะ <laughs> เออ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมารีวิวปืนของเล่นนะจ๊ะ บ๊ายบาย